ตกใจกันทั้งโซเชียล พ่อน้องยูกิ โพสต์เดือด เรียกได้ว่าหลายๆ คนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆพ่อของน้องยูกิ เพ็ญผกา ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวระบุว่า ยังไม่จังหวัดจันทบุรีสำหรับพี่น้องท่านไหนได้ยินเรื่อง ที่น้องเป็นลมบน เวทีแต่ว่าน้องกับครอบครัวกุเรื่องขึ้นมา แม่ตลกขออนุญาตไม่ออกนำนะแม่ อยู่ในเหตุการณ์ตลอด และผลการรักษามันเป็นหลักฐานได้ครับ แต่สำคัญ ครอบครัวเราเสียใจกับ สิ่งที่ได้ยินมาครับ วันเกิดเหตุไม่ถามข่าวน้องแล้วยังมาโพสต์เสียดสีอีก ขอยืนยันนะครับว่าว่าน้องป่วยจริง เรื่องนี้ถามคนอื่นในวงได้สำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์ และถ้าเขายังมี จิตวิญญาณความเป็นคนอยู่เขาคงพูดจริงทุกอย่าง และครอบครัวเราคงไม่ต้องเสียเงินค่าโรงพยาบาลเล่น สองหมื่นหรอก ค่าตัวน้องแค่ สามพัน ต่อคืนเองน้องต้องทำงานกี่วันถึงจะ จ่ายค่าโรงพยาบาลได้สุดเสียใจที่น้องอยู่ทำงานช่วย ไม่น่าออกจากปากคนระดับสูงในวงเลย และเรื่องที่สองว่าน้องถอดแหวน เอาเรื่องใส่ก่อน มันเป็นเรื่องตกกระไดพลอยโจรเพื่อปกปิดความเป็นเอวให้ก็เลยใส่เพื่องาน ไม่มีเรื่องอื่นอย่าพูดให้คนอื่นมโน ต้องเข้าใจว่าตัวเอง คืออะไร งานจังหวัดจันทบุรีเราก็ต้องใช้ชีวิตจริงของเรา อย่าใช้หน้ากากดำรงชีวิต คนทำงานร่วมกันมันอึดอัดสำหรับเรื่องทอมันก็เลยเป็นเรื่องปกติ เรื่องที่สามเรื่องที่น้องลงหนึ่งเรื่องนางเอกฟ้าใสลงก็เป็นเรื่องคุกคามรุนแรงครอบครัวเราเป็นที่พึ่งให้น้องฟ้าใส คุณก็เข้าข้างคนทำผิดจนเขาอยู่ไม่ได้ ครอบครัวเราเก็บไว้แล้วหนึ่งเรื่อง สองเรื่องทำน้องขีดกลางอายน้องเบลผู้จัดการน้องแบมน้องก็มาพึ่งครอบครัวเราแต่แก้ปัญหาไม่ได้ จนน้องเขาลง ตรงนี้คุณเป็นคนผิดเพราะคุณเป็นคนทำเอง จะให้พวกเราเข้าข้าง คนที่ทำความรุนแอรงเราไม่เข้าข้างหรอกนะ ขายความเป็นมนุษย์เราไม่ขายนะ จิตใจเรารับความรุนแอ รอ งอมิได้และไม่สนับสนุนด้วยสามเรื่องที่สามเรื่องสอนให้น้องนางรา ยอ เอ กอ ลี ยอ บอ น้องยูกิพ่อแชทหลุดมาพ่อไปถามไม่แก้ปัญหา ไม่ขอโทษ ไม่อธิบายบอกเลยที่น้องลง คือครอบครัวเราไม่สนับสนุนความรุนแอ รง เรื่องที่เกิดขึ้นคือครอบครับเราเป็นคนตัดสินใจ เพราะเราถือว่าเราจะไม่ขายจิตวิน ยอ อาร์ มอ ความเป็นคนนะครับ ทำไมถึงโพสต์เพราะคุณไม่จังหวัดจันทบุรีไปคุยหลังบ้านแบบเสียหายและเสียใจ แสดงว่าที่ออกมาขอโทษคือแค่สร้างภาพเหรอ ถ้าพูดความจริงก็ออกมาสื่อใหญ่แล้วนั่งโต๊ะเคลียร์กันเลย มันจะได้จังหวัดจันทบุรีรีรีน้องออกทีวีหลายช่องน้องไม่เคยพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะน้องอยากให้มันผ่านไปด้วยเวลา แต่คุณมาพูดหลังบ้านมันไม่แฟร์กับน้อง ท้ามาพูดออกสื่อใหญ่ให้ความจริงกระจ่างดีกว่าครับ และอย่าถามถึงหลักฐานนะครับ ถ้าพ่อเปิดหน้าชนแบบนี้มันต้องครบครับทั้งวัตถุพยานทั้งหลักฐานและบุคคลครับ เตือน อย่าพูดให้ร้ายคนอื่นหลังบ้านแบบนี้อีก เรื่องนี้มันเกิดขึ้นใหม่นะครับ ไม่ใช่เรื่องเก่าแทนที่จะจังหวัดจันทบุรีทางเราก็ไม่อยากพูดถึงน้องออกทีวีก็ไม่พูดถึงแต่คุณทำไมไม่จังหวัดจันทบุรี